สวัสดีครับ พบกับผมแอดมินก๊อฟนะครับ จากเว็บน้องไอทีดอทคอมนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มอีเมลนะครับ เพิ่ม Email Account ในตัว Microsoft Outlook นะครับ ก็คือปกติเราก็ใช้งานตัว Microsoft Outlook อยู่แล้วใช่ไหมครับ ในการรับส่งอีเมลนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอีเมลมีอีเมลมากกว่าหนึ่ง Account นะครับ หรือว่าจะเป็น สอง อีเมล สาม อีเมลก็ สามารถ add เข้ามาเพิ่มได้นะครับ ก็มีขั้นตอนไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะสำหรับคนที่ต้องการเพิ่มอีเมลเข้ามาในตัว Microsoft Outlook ของเราอีกหนึ่งบัญชีนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับให้เราเปิด โดยตัวนี้ผมจะแนะนำเป็น สอง วิธีนะครับ สอง วิธีในการเข้า ที่จะ add เข้าไปนะครับ วิธีแรกก็คือนะครับในตัว add ในตัว Microsoft Outlook ของเราได้เลยนะฮะ ก็มาที่ ตัวนี้เป็นที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยเป็นเอ่อ Microsoft Outlook สองพันสิบหก นะครับ ในตัว สองพันสิบสาม ก็หน้าตาเหมือนเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันนะฮะ เปิดเข้ามาใน Outlook นะครับ คลิกที่ไฟล์นะครับ คลิกที่ไฟล์เสร็จเราจะเห็น Account Information ของเรานะครับ คลิกในส่วนของ Account Setting นะครับ Account Setting ของเราคลิกเลือกลงมานะครับ เราก็จะเห็น Account Setting อีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็คลิกไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นหน้าของ Account Setting นะครับ ให้อยู่ในส่วนของแท็บอีเมลนะครับ แท็บอีเมลของเรานะฮะ เราจะเห็นอีเมลของเราที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบันนะครับ ก็คือจะเป็นอีเมล Gmail ของผมนะครับ ทีนี้ผมจะ add อีเมลที่เป็นของ เอ่อ อื่นๆเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีเมล Hotmail หรือว่า Gmail อีกบัญชีนึงก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นอีเมลบริษัท หรือว่าเป็นโดเมนของเรานะฮะ เป็นอีเมลที่เป็น at domain ของเรานะครับ ก็คลิกที่ new นะครับ คลิกที่ new เสร็จนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็เลือกรูปแบบตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ว่าเราจะเลือกเป็นแบบไหนนะครับ จะเป็น manual ก็จะในส่วนของ เป็น ป๊อป สาม หรือว่า IMAP นะครับ เลือกตามที่ต้องการนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะใส่เป็นอีเมลของ เอ่อ เป็นของ Outlook นะครับ ก็ใส่ชื่อไปนะครับ your name ก็คือชื่อของเรานะฮะ เหมือนกันนะครับ กับตอนที่เรา add อีเมลครั้งแรกนะครับ เสร็จแล้ว สองศูนย์หนึ่งเจ็ด โอเคนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็ add step เหมือนกันเลยนะครับ ไม่มีอะไรต่างกันกับตอนที่เรา add อีเมลครั้งแรก ตรงนี้ก็รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการ test อีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็กด finish ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเตือนให้บอกว่าปิดเปิดหนึ่งครั้งนะครับ ถึงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เราทำใหม่นะครับ เดี๋ยวผมก็ลองปิดนะครับ ผมลองปิดไปหนึ่งครั้ง แล้วก็เรียกขึ้นมาอีกทีนึงนะฮะ ครู่นะครับ ตรงนี้ก็จะโหลดโปรไฟล์ของเรานะครับ ที่เรา add เข้าไปใหม่นะครับ รวมทั้งอันเก่าด้วยนะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อยครับ ก็จะเป็นหนึ่งอีเมลที่ add เข้ามาเห็นไหมครับ จะมีอีเมลสอง Account ที่อยู่ในบัญชี Outlook ของเรานะครับ แล้วกลับไปดูที่เดิมนะครับ กลับไปดูที่เดิมตรง Account Setting ของเรานะครับ ตรงนี้นะฮะ จะเห็นเป็นสองอีเมลนะครับ Data File ก็จะมี สอง อันเหมือนกันนะครับ ก็แยกกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นการ add อีเมลเข้ามาอีกหนึ่งบัญชีนะครับ ก็ไม่มียากนะครับ ไม่ยากนะฮะอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องการเปิด Microsoft Outlook เข้ามานะครับ แต่วิธีการ add เนี่ยผมจะไม่ทำตัวอย่างให้ดูนะครับ แค่บอกว่าต้องเข้าตรงไหนนะครับ ให้เรามาที่ Control Panel นะครับ ใน Control Panel ของตัว Windows สิบ สำหรับใครที่ใช้งาน Windows สิบ Windows แปดจุดหนึ่ง อยู่นะครับ ให้กด Windows ปุ่ม Windows บวก X นะครับ ที่คีย์บอร์ดนะฮะแล้วเราจะได้เมนูอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกเข้าไปที่ Control Panel นะครับ ใน Control Panel ของเราเนี่ยหากติดตั้ง Microsoft Office อยู่นะครับมันจะมีเมลนะครับ มีหัวข้อเมลอยู่นะครับ ให้เราคลิกไปที่เมลนะครับ มันจะเป็นบางเครื่องก็จะเป็นเมล Microsoft Outlook สองพันสิบสาม อะไรประมาณนี้นะครับ มาในส่วนของเราจะเห็น Pop up ตรงนี้นะ Mail Setup ขีด Outlook ตรงนี้นะครับ ในส่วนของหัวข้อ Email Account เนี่ยให้เราคลิกที่ปุ่ม Email Account หนึ่งที่นะฮะ จะได้ Pop up เหมือนกันเมื่อสักครู่ที่ผมทำตัวอย่างให้ดูนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ New นะครับ แล้วก็ Add step เดียวกันนะครับ กับตอนที่ตัวอย่าง เอาตอนแรกนะครับ ที่ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็นำไปตั้งค่ากันได้ตามสบายนะครับ ก็ที่ด้านล่างนะครับดูมีการตั้งค่าของอีเมลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Microsoft Outlook นะครับ หรือว่าเป็นเอ้ยของอีเมล Hotmail Outlook dot com อะไรพวกนี้นะฮะ หรือว่าจะเป็น Gmail นะครับ ในการ add แบบ Pop ป๊อป สาม หรือว่า IMAP ประมาณนี้นะครับ ก็ไปดูกันนะครับสำหรับใครที่ยัง add ไม่เป็นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเสร็จเพียงเท่านี้ฮะ ก็ลองนำไปใช้งานกันดูนะครับสำหรับคนที่ใช้งาน Microsoft Outlook อยู่นะฮะที่ต้องการเพิ่มอีเมลเข้ามาอีกหนึ่งบัญชีนะครับ ก็ไม่ยากกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปครับ ผมก็อย่าลืมกดถูกใจให้หน่อยนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Subscribe นะฮะเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับ Microsoft Outlook หรือว่า Microsoft Office ต่างๆ นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ